เกลือดำจะหน้าตาเป็นแบบสีดำที่ยังไม่ได้ป่นก็มีนะคะ แล้วสีดำป่นละเอียดหน้าตาก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าค่า pH ของเขาเนี่ยจะเป็นด่างก็คือตั้งแต่ 8 ขึ้นไปจนถึง 10 จนถึง 11 จนถึง 12 ซึ่งค่าความเป็นด่างที่สูงเกินไปก็ไม่ดีเราก็ต้องเอามาเจือจางก่อนนะคะ ส่วนวิธีการทานทั้งเกลือดำเกลือชมพูเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถใช้แทนเกลือทั่วไปได้หมายถึงใช้แทนเกลือแกงหรือว่าเกลือที่เป็นสีขาวเนาะเพราะว่าเกลือดำกับเกลือชมพูเนี่ยโซเดียมเขาจะต่ำแร่ธาตุในเกลือเขาจะมีเยอะนะคะซึ่งเราจะรู้สึกได้เวลาที่เราเป็นคนกินนะว่าแร่ธาตุมันเยอะเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นอิ่มไม่บวมน้ำที่ไม่บวมน้ำเนื่องจากความเป็นแร่ธาตุที่เยอะเนี่ยเขาจะช่วยขับพิษออกไปนะคะส่วนวิธีการทานมันจะมีการทานสำหรับคนปกติทั่วไปกับคนที่มีความบกพร่องในร่างกาย